สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านเนาะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าฝนตก ชุกคักขนาดครับพี่น้องตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ยังบ่ทันเว้นอยู่เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาทางด้าน อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับพี่น้องก็เลย ได้มาถ่ายบรรยากาศการขุดมันให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เพิ่นขุดมันหนีฝนหนีน้ำเนาะครับ เบิ่งสภาพครับพี่น้อง เละไปเมิดเนาะครับเป็นโคลนเป็นตมไปเมิดมันอายุ3 เดือนกว่าเนาะครับพี่น้องเป็นมัน เกษตรศาสตร์แต่ว่าแม่นครับมัน72เนาะครับพี่น้องมัน72เพิ่นนั่นมัน72เนาะการแดงขนตางอนนั่นแหละพี่น้อง81หรือ72นะครับ ลักษณะหัวของเพิ่นกับสิเป็นหัว ยาวๆเนาะครับเป็นหัวยาวๆ แต่ว่าดกครับพี่น้องดกเบิ่งสภาพหัวเนาะครับเกือบเท่าขวด คาราบาวเนาะครับ มัน3 เดือนกว่าเนาะครับพี่น้อง ก็คงสิไปขายตามร้านย่อยนั่นแหล้วเนาะพี่น้องแล้วแต่ราคาเพิ่นสิตีราคาให้ร้านมันเนาะครับ นะครับ สภาพ เฮ็ดยากขนาดเลยครับพี่น้อง รถนี่บ่สามารถที่ลงมาเอาได้เลยล่ะครับ สภาพเนี่ย น้ำเต็มร่องแบบนี้เนาะครับ มันอายุแค่3 เดือนกว่าเนาะครับค่อนข้างดกครับพี่น้องหัวยาวน้ำเนาะครับ ก็ เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกบ่เร่งนี่ก็คงสิปล่อยไว้ก็คงสิได้ ผลผลิตเต็มร้อยอยู่อันนี้ จำเป็นแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งแน่เนาะเบิ่งแน่ บ่ขุดก็เน่าแหละพี่น้องเสียดายเนาะครับก็เลยต้องขุด แต่ทางร้านเพิ่นสิขายเพิ่นสิซื้อให้ราคาใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งพุ่นครับพวกมืดมาอีกแล้วฝนนะครับ เรียกว่า ตกต่อเนื่องนี่ ถ้าบ่เห็นแดดนี่2-3 มื้อแล้วครับพี่น้อง ก่อนหน้านั้นก็ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ นี่แหละครับเอ้ยชีวิตเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง ตอนปลูก ว่าแล้งเราปลูกบ่ค่อยเกิดได้ปลูกไม่2 รอบ3 รอบ พอปลูกเกิดดีๆแล้วบาดนี้เฮ็ดงามๆแล้วฝนมากอะ บ่ทันได้อายุก็จำเป็นต้องเอาออกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ จักสิได้ราคาใดเด้พี่น้อง เพิ่นซื้อให้2 บาทก็ได้ขายแล้วครับเบิ่งสภาพมีแต่ดินเนาะครับพี่น้องดินหลายอีกต่างหากเนาะครับ แต่เสียดายครับเบิ่งดีๆ แต่คน ก็ ใส่เกือบบ่ได้เลยครับพี่น้อง <laughs> เละไปเมื่อเอาโลดได้ถอดเกือบยางขุดเอาโลดครับเบิ่งมาเบิ่งสภาพหัวของเพิ่นครับ ดกดีขนาดครับพี่น้อง เบิ่งเงานี่ครับเบิ่งเงานี่ โอ้แปร30 หัวเด้อพี่น้องเงานี่บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ มัน8172นี่ขนตางอนนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเลยครับเรียงหัวใหญ่หัวยาวนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เกือบ30หัวบนนี้ครับ ล่นดอก บ่ได้ขึ้นมาก็มีครับหลายอยู่ในดินก็หลายครับ นี่ครับ ต้นก็งามเนาะครับพี่น้องต้นก็งามอยู่ แต่เสียอย่างเดียวก็คือบ่ทันได้อายุนั่นละ เนาะครับ นี่แหล้วเนาะพี่น้อง ชาวไร่มันเฮา เบิ่งสภาพรถครับรถนี่บ่สามารถเข้ามาเอาได้เลยแหละครับ เดินไปไสก็เละไปหมดแล้วรถไถก็บ่สามารถที่ไถขุดมันได้เนาะครับ ก็ต้องใส่คนถอนถอนแล้วก็ต้องแบกออกไป ใส่รถอยู่หนทางเนาะครับ เบื้องต้นมันก็กำลังพ่วมสร้างหัวดีๆเนาะครับ ก็เสียดายเนาะครับเสียดายแต่จำเป็นต้องขุดออกดีกว่าบ่ได้อีหยังเนาะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ เอามาให้เบิ่งกันเนาะครับว่าพื้นที่ทางนี้เพิ่น ฝนตกดีเนาะครับตอนนี้ก็ตั้งเข้ามาอีกแล้วครับอีกบ่เกินชั่วโมงตกแท้แน่นอนครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆคือเก่าแหละครับพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศของทางอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ จังใดก็ให้พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คือเก่าแหละครับพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมจนจบเนาะครับอาจสิไล่ตาบ้างเนาะครับเพราะว่าต้อง บ่มีไม้กันสั่นเนาะครับ ต้องใส่กล้องโทรศัพท์สดๆถ่ายเนาะครับพี่น้องจังใดก็ขอบคุณเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ